สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็อยู่กับหลานน้อยค่ะ เอ้าผ้าคือปิดอย่างนี้เนาะ <laughs> ผ้าคือปิดอย่างนี้เนาะ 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 อยู่กับหลานน้อยค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะทุกท่าน เขานอน เขากำลังนอน เขากำลังนอน นอนยิ้ม
อันนี้หมูปีศาจเหนื่อย อันนี้หมูปีศาจโคตรเหนื่อยอะ แค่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 เลยอะ เอออันนี้คือข้อเสียของคนกางเกงขายาวมันลากไปอะไร ปีศาจ
เห็นไหมคะ <laughs> หลานน้อยกำลังนอน หลานน้อยกำลังนอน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  เลี้ยงหลานค่ะ นอนไม่นอนเฉยนะพี่น้อง นอนยิ้มด้วยนะ
ถ่ายรูปไอ้หน้าหิว
นอนยิ้มด้วยนะ
อันนี้ทะเล มาเดินชมโคตรสวย สวย
นอนยิ้มด้วยนะ ยิ้มหน่อยสิ
สวยสวยชิบหาย
นอนยิ้มด้วยนะ
สวย ไม่บรรยายแล้วอะนอกจากทะเลก็น่าจะจบแล้วแหละมั้ง
ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ เจ๊จุ๋มก็อยู่กับหลานน้อยค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์ หลังแอะแอะตื่นแล้วพี่น้อง แอะแอะกินนมหมดไปขวดหนึ่งแล้ว กินนมหมดไปขวดหนึ่งแล้ว ตื่นแล้ว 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 โอ้ย กล้องค่อย กล้องค่อยเด้อพี่น้อง นะ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วค่ะ วาย <laughs> โอ้ยเสียงตด อ่อนเบงอะตดเลยพี่น้อง โอ้ย ตดใส่กล้องเลย ฮะ ยี่หวาตดใส่กล้องเลยใช่ไหมฮะ ยี่หวาจ๋าตดใส่กล้องเลยใช่ไหม ยี่หวาตดใส่กล้องเลยใช่ไหม ฮะ ลืมตาไหม ฮะ ฮะ ลืมตาไหม ยี่หวา ยี่หวาตดใส่กล้องเลยเหรอ ฮะ <laughs> มองละ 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 ยี่หวามองละ ยี่หวาเอ้ย ยี่หวา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ